รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานบริหารสถานศึกษา เพื่อประกอบการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงาน และประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนครั้งที่หนึ่ง ของนางสาววิภาลินีชัยเดช ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน Bannonghuachang สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบึงกาฬ ส่วนที่หนึ่ง ข้อมูลของผู้รับการประเมิน นางสาววิภาลินีชัยเดช ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ สถานศึกษาโรงเรียน Bannonghuachang สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบึงกาฬ สอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ในวิชาแนะแนว รวมชั่วโมงการสอนทั้งสิ้น หก ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ส่วนที่สอง ข้อมูลการปฏิบัติหน้าที่ หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน นางสาววิภาลินีชัยเดช ดำเนินการวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ ครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา โดยการบริหารงานด้วยนวัตกรรมที่หลากหลาย เพื่อส่งเสริมทักษะการเรียนรู้ของผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ผ่านการมีส่วนร่วมในการพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างเป็นระบบ การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ได้ดำเนินการปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษาและครู แต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ มีการนำหลักสูตรสถานศึกษาไปปฏิบัติจริงในการจัดการเรียนรู้ คณะกรรมการบริหารหลักสูตร มีการนิเทศติดตาม การใช้หลักสูตรและนำผลการนิเทศติดตาม และการประเมินผล การใช้หลักสูตรมาปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอน ได้ดำเนินการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และปฏิบัติการสอน ครูมีการเตรียมการจัดการเรียนรู้ มีการวิเคราะห์ผู้เรียน การออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ การเลือกสื่อ และแหล่งเรียนรู้ เครื่องมือวัดและประเมินผล จัดกระบวนการเรียนรู้ ตามแผนพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ การส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาสื่อหรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ได้ดำเนินการส่งเสริมสนับสนุนการนำสื่อ นวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ตรงตามหลักสูตรสถานศึกษา และส่งเสริมทักษะการเรียนรู้ของผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มีการติดตามประเมินผลการใช้สื่อ นวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา มีการรายงานผล และนำไปใช้ปรับปรุงพัฒนาต่อไป ได้ดำเนินกิจกรรมนิเทศภายในสถานศึกษาทั้งในรูปแบบออนไลน์ และรูปแบบปกติ เพื่อกำกับติดตามประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู ตลอดจนดำเนินการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนตามมาตรฐานการศึกษา บรรลุตามเป้าหมายของสถานศึกษา การศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา นางสาววิภาลินีชัยเดช ได้ศึกษาวิเคราะห์สังเคราะห์ ปัญหาการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยดำเนินการขับเคลื่อนกระบวนการ พี แอล ซี ทั้งระบบเพื่อแก้ปัญหาการจัดการเรียนรู้ โดยใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยี พัฒนาครู จัดทำวิจัยในชั้นเรียน เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา สู่การเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ร่วมกับคณะครูทำการออกแบบและดำเนินการแก้ปัญหาการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างเหมาะสมกับผู้เรียน และบริบทของสถานศึกษา ตลอดจนสรุปผลการแก้ปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี นางสาววิภาลินีชัยเดช ได้ใช้หลักในการบริหารจัดการสถานศึกษา เพื่อให้สถานศึกษามีความเป็นเลิศ และเป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย การบริหารกิจการผู้เรียนและการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน นางสาววิภาลินีชัยเดช ได้ส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมต่างๆทางวิชาการ ส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา นำความรู้ที่ได้รับและประสบการณ์ใหม่ๆ ที่ได้จากการอบรมต่างๆ มาใช้ในกระบวนการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้นักเรียนพัฒนาได้เต็มตามศักยภาพของตนเอง การจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อเป็นการแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียน ให้มีโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษา ลดความเหลื่อมล้ำ ผู้บริหารและคณะครู ตระหนักถึงความสำคัญของระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และให้การสนับสนุนการดำเนินงาน หรือร่วมกิจกรรมตามความเหมาะสมอย่างสม่ำเสมอ สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงกลยุทธ์และนวัตกรรม การกำหนดนโยบายกลยุทธ์ การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร ได้ดำเนินการกำหนดกลยุทธ์จัดทำสารสนเทศ และแผนปฏิบัติการการใช้นวัตกรรม การบริหารจัดการสถานศึกษา โดยมีนโยบายกลยุทธ์ การใช้เครื่องมือ นวัตกรรมทางการบริหารเชิงรุก ในการริเริ่มพัฒนาสถานศึกษาและคุณภาพผู้เรียน บริหารงานโปร่งใส ตรวจสอบได้ ส่งเสริมสนับสนุนให้บุคลากรทางการศึกษา มีส่วนร่วมในการบริหารจัดการสถานศึกษา การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษา หนึ่ง พัฒนาผู้เรียนให้มีความเป็นเลิศทางวิชาการและคุณธรรมจริยธรรม โดยการบูรณาการจากทุกภาคส่วน น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในการบริหารและการจัดกระบวนการเรียนรู้ พัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้ครบวงจร และสามารถแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียนอย่างมีประสิทธิภาพ สอง พัฒนาบุคลากรให้มีสมรรถนะเป็นครูมืออาชีพ ในฐานะผู้บริหารสถานศึกษา จำเป็นต้องให้ความสำคัญในการส่งเสริม พัฒนา กำกับดูแล แก้ปัญหา สร้างขวัญกำลังใจ เพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้บุคลากรมีความพึงพอใจในการปฏิบัติหน้าที่ และมีความกระตือรือร้น ในการพัฒนาตนเองและพัฒนางานอย่างเต็มที่ และเต็มความสามารถ อันจะนำไปสู่การพัฒนาผู้เรียนที่มีศักยภาพต่อไป สาม พัฒนาสภาพแวดล้อมภายในและนอกสถานศึกษา ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ของนักเรียนและชุมชน โดยการพัฒนาสภาพแวดล้อม บรรยากาศของโรงเรียนให้เป็นโรงเรียนสีเขียว ร่มรื่น สะอาด สวยงาม และปลอดภัย เป็นแหล่งเรียนรู้ และพัฒนาห้องสมุดให้เป็นห้องสมุดมีชีวิต สามารถตอบสนองต่อความต้องการของผู้เรียนได้ทุกรูปแบบ สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ ประสานงานกับหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง เพื่อระดมทรัพยากร สมอง ความคิดในการร่วมกันพัฒนาคุณภาพการศึกษาในทุกๆด้าน การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา มีการจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา โดยริเริ่มพัฒนา ประสาน ความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่าย ในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการ แก่ชุมชน และงานจิตอาสา เพื่อสร้างเครือข่าย ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียน สถานศึกษาและชุมชน และเสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่น ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ นางสาววิภาลินีชัยเดช ได้วางแผนและพัฒนาตนเองด้านความรู้และคุณลักษณะบุคคล สำหรับผู้ดำรงตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา โดยได้ศึกษาค้นคว้า ริเริ่มสร้างองค์ความรู้ใหม่ นวัตกรรมในการพัฒนางานในหน้าที่ นอกจากนั้นยังได้ปฏิบัติหน้าที่และได้รับรางวัลเกียรติบัตรดังนี้ หนึ่ง เกียรติบัตรโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ เสริมสร้างศักยภาพข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ด้วยกระบวนการ Active Learning ผ่านระบบออนไลน์ กิจกรรมที่ สอง การสร้างวินัยสู่ความเป็นเลิศทางกีฬา จัดโดยกระทรวงศึกษาธิการ สอง วุฒิบัตรการอบรมหลักสูตรส่งเสริมการเรียนรู้หน้าที่พลเมืองดิจิทัล สำหรับครูประถมศึกษา จำนวน เก้า ชั่วโมง จัดโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ร่วมกับมหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าธนบุรี กรมสุขภาพจิต กระทรวงสาธารณสุข และบริษัท Advanced Info Service จำกัดมหาชน สาม เกียรติบัตรผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น ด้านนวัตกรรมสื่อและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้ จากศึกษาธิการจังหวัดบึงกาฬ การนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษาที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา นางสาววิภาลินีชัยเดช ได้ส่งเสริมให้คณะครูทุกคนพัฒนาตนเอง เช่นการเข้าร่วมอบรม การประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อให้สามารถนำความรู้ต่างๆ มาปรับใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน จัดทำนวัตกรรมใหม่ๆ ให้กับนักเรียนอยู่เสมอ ส่วนที่ สาม การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ นางสาววิภาลินีชัยเดช ได้ยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ อันได้แก่ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ และต่อผู้เกี่ยวข้อง ในฐานะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา มีความกล้าคิด กล้าตัดสินใจ กล้าแสดงออก และกระทำในสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรม มีจิตอาสา จิตสาธารณะ มุ่งประโยชน์ส่วนรวม มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน มุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ โดยคำนึงถึงคุณภาพการศึกษาเป็นสำคัญ ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรมและไม่เลือกปฏิบัติ ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี และรักษาภาพลักษณ์ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ คำนึงถึงสิทธิเด็ก และยอมรับความแตกต่างของบุคคล ยึดถือและปฏิบัติตามจรรยาบรรณวิชาชีพ มีวินัยและการรักษาวินัย ประเด็นท้าทาย เรื่องกลยุทธ์การบริหารจัดการเพื่อเสริมสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู พี แอล ซี โดยการบริหารจัดการสถานศึกษา และคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น หรือมีการพัฒนามากขึ้น ผลลัพธ์ที่คาดหวังคือ ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเพิ่มขึ้น ผลการทดสอบ โอเน็ต สูงกว่าระดับประเทศ ซึ่งโรงเรียน Bannonghuachang มีคะแนนผลการทดสอบ โอเน็ต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สูงกว่าระดับประเทศจำนวน สาม รายวิชา ได้แก่ วิชาภาษาไทย วิชาคณิตศาสตร์ และวิชาวิทยาศาสตร์ และนักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเพิ่มขึ้นร้อยละสาม และโรงเรียนได้กลยุทธ์การบริหารจัดการ เสริมสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู พี แอล ซี สำหรับเป็นแนวทางให้ผู้บริหารใช้ในการส่งเสริมให้ครูเป็นผู้นำชุมชนแห่งการเรียนรู้ ด้านอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย นางสาววิภาลินีชัยเดช ได้ปฏิบัติหน้าที่อื่นๆตามที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มกำลังความสามารถดังนี้ หนึ่ง ได้รับมอบหมายให้จัดนิทรรศการเนื่องในงานแลกเปลี่ยนเรียนรู้โรงเรียนคุณภาพ บึงกาฬ Innovation Grand Opening วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ โรงเรียนอนุบาลศรีวิไล อำเภอศรีวิไล จังหวัดบึงกาฬ สอง ได้รับมอบหมายให้เป็นวิทยากรการฝึกอบรมบุคลากรทางการลูกเสือ ขั้นผู้ช่วยหัวหน้าผู้ให้การฝึกอบรมวิชาผู้กำกับลูกเสือ เอ แอล ที ซี รุ่น เก้าร้อยเก้า ระหว่างวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ มีนาคม สองพั ห้าร้อยหกสิบห้า ณ ค่ายลูกเสือโรงเรียนบึงกาฬ สำนักงานลูกเสือจังหวัดบึงกาฬ สาม ได้รับมอบหมายให้เป็นวิทยากรแกนนำ โครงการลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน เพื่อเป็นแกนนำในการขับเคลื่อนโครงการลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน สู่สถานศึกษา ทุกหน่วยงานทางการศึกษาของจังหวัดบึงกาฬ สี่ ได้รับมอบหมายให้เป็นคณะกรรมการ การประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ไอ ที เอ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา